สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมสู่ SatUpdate ในช่วงนี้ค่ะ นิกอยู่กับ 2 หนุ่ม โอ้โห ควงซ้ายขวากันเลยทีเดียวค่ะ มารับฟังมุมมองเขาดีกว่าหลังจากที่ได้รับข้อมูลเกี่ยวกับ T2 ไปวันนี้น่ะ ถือว่าเป็นโอกาสไหมคะ
ก็ถือว่าเป็นโอกาส อีกหนึ่งช่องทางครับที่ว่าเราจะสร้างรายได้เพิ่มขึ้น
ถูก
คืออย่างน้อยเราก็สามารถไปรับติดตั้งเพิ่มได้อีกหนึ่งอย่าง
ค่ะ และคือคุณผู้ชมเนี่ยก็คือมีคูปองอยู่แล้ว สามารถที่จะเดินเข้ามาที่ร้านเรา รู้จักเราพูดคุยกับเราและอยู่ที่เราแล้วแหละว่าเราจะแบบว่าเอ้ยให้ลูกค้าเนี่ยเลือกแบบไหนยังไง
ครับ
แล้วถือว่าซับซ้อนไหมอะสำหรับ
ใช่ครับ
PSI T2 หรือว่ามันง่ายหรือว่ามันยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วมันก็ซับซ้อนนิดนึง
อืม
ถามว่าง่ายมันก็ไม่ง่ายเลย
เอาทำไมอะทำไมคนอื่นเขาบอกว่าง่ายเนี่ยเอ๊ะยังไงเนี่ยฟังแล้วเข้าใจหรือเปล่าเมื่อกี้อะฮะ
<laughs>
อ่ะ
อย่างพื้นที่ที่ร้านผมเนี่ยก็คือว่า ขนาดแค่ตึกร้านผม4ชั้นน่ะ
อืม
อยู่ข้างล่างยังรับไม่ได้เลย
โอ้ย สี่ชั้นอยู่ชั้นหนึ่งมันจะไปรับได้ไงหมายถึงว่าพี่เทสสัญญาณอยู่ชั้นหนึ่งถูกไหมคะอ๋อมันรับไม่ได้
ใช่ เสาเนี่ยไว้ข้างล่างไม่ได
อ๋อมันต้องแบบขึ้นสูงเลยอย่างงี้
้ ใช่เพราะว่าตึกมันบังครับ
อ๋องั้นก็มองว่าเฮ้ยมันอาจจะยากนิดนึงบางครั้งเราต้องอธิบายมากหน่อยเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่ไกลสัญญาณหรือว่าอับสัญญาณแบบนี้นะคะอ๋อนี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งมุมมองนะคะถามว่ามีโอกาสไหมมีนะคะแต่เราอาจจะต้องอธิบายเพิ่มเยอะเข้าไปหน่อยนะคะอ้าวแก่งกระจานบ้างค่ะ
ใช่ครับ ใช่
ออกแก่งกระจานก็
เห็นภูเขาเลากาอยู่เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ
ใช่ครับก็เป็นพื้นที่ที่มีภูเขาเยอะครับ
ค่ะ
ก็ยากในการรับชมครับแต่ว่าเรามาวันนี้ก็ได้แนวคิดนะครับ
ค่ะ
คือผมสามารถเรียนรู้และก็ทำได้ครับครับผม
เนาะ มองเห็นแบบว่าลู่ทางมากขึ้นแหละ
คือเราสามารถมองเห็นโอกาสที่จะนำมาใช้งาน
ใช่ไหม
เรียกว่าตอนนี้เราสามารถเรียนรู้ คือเรียนรู้เกี่ยวกับ สิ่งที่เปลี่ยนไปครับแล้วเราก็นำกลับมาใช้ให้กับเราได้
อืม ค่ะ พี่ติค่ะถ้าเทียบระหว่างก่อนที่เราจะสัมมนาค่ะกับการสัมมนาวันนี้เนี่ยความรู้หรือว่าความทรงจำภาพของเราเกี่ยวกับทีวีดิจิทัลเนี่ยแตกต่างไปเยอะไหมคะ
ก็ค่อนข้างเยอะครับผมว่าวันนี้ผมได้เรียนรู้แล้วผมเข้าใจขึ้นมากขึ้นเยอะครับ
อืม
สามารถอธิบายกับลูกค้าได้เยอะ
อ๋อแล้วพื้นที่ของเราเนี่ยทดลองติดตั้งบ้างยัง
ครับ เคยทดลองมั่งแล้วครับ
แล้วได้ปะคะ
ไม่ได้เลยสักช่อง
ฮะ
<laughs>
คุณผู้ชมคะตกลงมันเป็นโอกาสหรือเปล่าแต่มันเป็นอยู่ที่เรามากกว่านะคะเพราะจริงๆพื้นที่ที่เป็นอับสัญญาณเราสามารถที่จะแบบว่าบอกว่าเอ้ยติดจานดาวเทียมมันรับได้นี่
ใช่ครับ ได้ครับใช่ครับ
แต่วันนี้เนี่ยคุณลูกค้าเนี่ยถือคูปองเข้ามาที่ร้านเราแน่นอน
ใช่ครับ
นี่คุณผู้ชมค่ะเป็นโอกาสมากกว่าวิกฤตแน่นอนนะคะสำหรับคูปองดิจิตอลกับสถานการณ์นี้คุณผู้ชมคุณเพื่อนช่างลองเอาไปปรับใช้สำหรับมุมคิดนี้นะคะวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านค่ะที่มาร่วมพูดคุยกันขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ